XIAOMI เปิดราคา Mi 11 Special Edition แล้วในราคา 23,990 บาท ส่วน REDMI Note 10 Pro รุ่น Mi Fan Festival Special Edition ในราคา 8,999 บาท XIAOMI เปิดราคา Mi 11 Special Edition แล้วในราคา 23,990 บาท ส่วน REDMI Note 10 Pro รุ่น Mi Fan Festival Special Edition ในราคา 8,999 บาท ภายในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กในตระกูล Mi 11 Series อย่าง Mi 11 Lite ทาง XIAOMI ยังได้เผยราคาสมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่นด้วยกันครับ ที่มีทั้ง Mi 11 Special Edition ที่มีราคาอยู่ที่ 23,990 บาท และ REDMI Note 10 Pro รุ่น Mi Fan Festival Special Edition ที่มีราคาอยู่ที่ 8,999 บาทครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Mi 11 Special Edition มีสเปคที่เหมือนกันกับ Mi 11 แต่มีดีไซน์ฝาหลังแบบลูกคลื่นสุด limited ที่มีมาพร้อมกับลายเซ็นของลีจุน ซึ่งเป็น CEO ของ XIAOMI ครับ โดย Mi 11 Special Edition จะวางจำหน่ายในราคา 23,990 บาท และมีจำนวนจำกัดเพียง 500 เครื่องเท่านั้นครับ ซึ่งจะเปิดให้สั่งจองตั้งแต่วันที่ 5 ถึง 23 เมษายน 2564 ที่ Banana และ banana.in.th เท่านั้นครับ ส่วน REDMI Note 10 Pro รุ่น Mi Fan Festival Special Edition มีสเปคที่เหมือนกันกับ REDMI Note 10 Pro แต่มีตัวกล่องผลิตภัณฑ์ลายสุดพิเศษ พร้อมทั้งตราสัญลักษณ์ MFF 2021 ที่ทำมาเพื่อเฉลิมฉลองกับเทศกาล Mi Fan Festival ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับ โดย REDMI Note 10 Pro รุ่น Mi Fan Festival Special Edition จะวางจำหน่ายในราคา 8,999 บาท บนช่องทางออนไลน์ Mi Store และร้านค้าที่ร่วมรายการครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ